นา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  อยากติ๊กติ๊กถูกที่เธอ ก่อนดูคลิปอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้น้องลีน่าทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ
อ้าวไหน ไหนมา ถ่ายอะไรไหน
ถ่ายคลิปเปิดบ้านค่ะ
อ๋อ โอเคโอเคเข้ามาน้องแม่กำลังเพิ่งตื่นแต่ว่าแต่งหน้าแล้วกำลังจะออกจากบ้านพอดีมาเข้ามา ระวังเดี๋ยวหมาออก ถ่ายอะไรเนี่ยเปิดบ้านเฉยๆใช่ไหม
ถ่าย ใช่ค่ะใส่ไมค์ได้เลย
โอเค ไม่ด้วย ได้ยินไหม อ่ะป่ะมาเปิดบ้านถ่ายอะไร นี่ถ่ายตรงมุมไหน แม่ไม่รู้ว่าไนท์อยากถ่ายอะไร นี่ก็ ของ คุณปู่จากสวนที่เพชรบุรีเลยของแม่นะคะแล้วก็เอาจากสวนมาไว้ที่บ้านนะ ให้แม่แนะนำอธิบายใช่ไหมว่าอะไรยังไงใช่ไหมโอเค อันนี้ก็ไม่มีอะไรก็ล้างมือ ก่อนเข้าบ้านแค่นั้นเองให้มันสะอาดสะอ้าน ก็นี่ก็ของสะสมมีไม่เยอะค่ะมีนิดๆหน่อยๆมีแค่นี้ ของสะสมก็อะไรก็ ส่วนใหญ่จะเป็นพวกคิตตี้อะค่ะก็คือ ชอบแต่ก็มีหลายอย่างนะแต่ว่าไม่เยอะมีไม่เยอะมีนิดเดียว นี่ก็ตู้รองเท้า ก็มีไม่เยอะค่ะมีแค่นี้แหละรองเท้ามีนิดเดียว เข้ามาก่อนเข้ามาก่อนกินข้าวยังไหน โอเคเดี๋ยวกินข้าวกัน นี่ก็ในบ้าน อันนี้แม่บ้านที่บ้านคอยทำความสะอาดเพราะว่าของ มันไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่มัน ก็สะสมมาตั้งแต่เล็กๆคุณพ่อคุณแม่ชอบซื้อมาฝากเวลาไปเที่ยวต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยคุณพ่อคุณแม่ก็จะชอบซื้อมาให้ อยากถ่ายอะไรก็ มีแค่นี้ค่ะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ประมาณนี้ นี่ก็จะเป็นของส่วนใหญ่จะ นำเข้ามาจากญี่ปุ่นสั่ง pre-order มา ก็อยากได้อะไรก็ ให้เขา ซื้อให้แล้วก็จ่ายเงิน บางอย่างก็ไปซื้อด้วยตัวเองที่ญี่ปุ่นส่วนใหญ่จะ import เมืองไทยไม่มีขาย นะคะ เนี่ยก็จะวางไว้เป็นคอลเลกชันต่างๆของคิตตี้นี่มาดูอยากโชว์คริสตัล อันนี้ นี่ตัวนี้ลูกโป่งเห็นไหมคะ ให้ทายตัวเท่าไหร่ อย่าทายเลยเดี๋ยวบอกราคาไปน่าเกลียดเดี๋ยวคนดูไม่ชอบ ตัวละแสนกว่าบาทแค่นั้นเอง <laughs> นะคะ ตัวนี้ก็ไม่เท่าไหร่อะค่ะ10,000 กว่าบาท ตัวนี้ก็เป็นหมื่นนะคะก็สะสมไป มาจากญี่ปุ่นบ้างมาจากอันนี้แต่ตัวลูกโป่งนี่มาจากออสเตรียนะออสเตรียนำเข้ามานะ บางอย่างก็ซื้อที่ญี่ปุ่นด้วยซื้อประเทศไทยด้วย King Power อะไรเงี้ยซื้อมาเก็บสะสมไว้ มีไม่ค่อยเยอะค่ะคนอื่นเขามีเยอะกว่านี้ เรามีแค่นิดเดียว นี่ก็สะสมไว้ก็มันเป็นบรรดาคิตตี้เนี่ยแม่บ้านก็ต้องคอยปัดฝุ่นเพราะว่าถ้าไม่มีแม่บ้าน ห้องจะไม่สะอาดขนาดนี้ เนี่ยก็คอยเช็ดคอยอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องคอยสั่งแม่บ้านว่าทำทุกวันนะอะไรประมาณเนี้ยก็เนี่ยก็ตุ๊กตาก็วางไว้เพราะว่าต้องวางให้มันสวยๆ ถ้าวางรกแล้วมันจะมันดูไม่โอเค ก็วางให้สั่งแม่บ้านให้เขาวางให้ มันดูแบบ เป็นหมวดหมู่นะอันนี้คิตตี้นะอันนี้ลิลักคุมานะอะไรอย่างเงี้ยโดเรมอน นะ ปอมปอมปุลินอะไรพวกเนี้ยโอ้ยสะสมมาตั้งแต่เล็กๆแล้วค่ะอยู่ที่นี่ตั้งแต่เกิดค่ะอยู่ตั้งแต่เกิด เข้ามาดูข้างใน ห้องบ้านมันเล็กหน่อยนะพอดีว่า มัน ของมันมีไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่อ่ะ เนี่ยก็ประมาณนี้ค่ะก็ นี่ก็สั่ง ทำนะคะ พัดลมคิตตี้ ก็เนี่ยแบ่งเป็นหมู่ให้แม่บ้านเขาแบ่งเป็นหมวดหมู่เลย นี่ หลายอย่างส่วนใหญ่ก็คุณพ่อคุณแม่จะซื้อ มาจากประเทศญี่ปุ่นเราไปเที่ยวญี่ปุ่นก็ซื้อเข้ามา นี่ก็มีตู้อบด้วยนะ นี่ก็สั่งเข้ามากว่าจะเก็บสะสมไว้ตั้งแต่เล็กๆเลยค่ะ พอเล็กๆเนี่ยพอเห็นคุณพ่อคุณแม่สะสมมาให้เราก็ สะสม ไปด้วยชอบไปด้วยแบบนี้นะคะอันนี้ก็จะเป็นโซนสีแดงคิตตี้ นะคะส่วนใหญ่ก็ซื้อเมืองไทยบ้างต่างประเทศบ้างประเทศก็หลายประเทศนะคะแล้วแต่ว่าเราจะไปประเทศไหน เราก็ซื้อเข้ามานะคะ มีไม่เยอะค่ะมีแค่นี้
แม่บ้าน
ตรงนี้ก็จะเป็นโซนอันนี้กำลังฮิตเลยคิโรมิ
คุโรมิ
คุโรมิพอดีว่าลูกชอบแม่ไม่ได้ชอบหรอกลูกชอบก็เลยซื้อสะสม เพื่อลูกนะคะยังมีไม่เยอะ เนี่ยตัวนี้มิฟฟี่นะคะก็แบบมีบ้าง สะสมหลายแบบค่ะตัวนี้ก็เป็นของสนุปปี้นะคะ อันนี้ก็เวลาเราไปเที่ยวต่างประเทศอะไรเราก็ซื้อ magnet กลับมาด้วย นี่เห็นไหม ซื้อ magnet กลับมาประเทศไปฝรั่งเศสไปโอ้ไปหลายที่ค่ะสเปนไปโอ้เยอะแยะ นี่ก็มีอีกนะคะ หลายที่เลยญี่ปุ่นเนี่ยจะไปบ่อยมากเลยเพราะว่าชอบคิตตี้ เนี่ยก็จะมีอุปกรณ์ต่างๆเกี่ยวกับกินข้าวทำอาหารมีลิลักคุมะด้วย นะคะ แล้วก็ อุปกรณ์ทำอาหารต่างๆนี่ก็จะเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้า ก็จะเป็นคิตตี้เหมือนกันค่ะ แล้วก็ตู้เย็นเราก็ทำซื้อมาให้มันเป็นสีชมพูแล้วก็ประดับให้มันเป็นคิตตี้ไปเลยนะคะ นี่ก็เตาอบคิตตี้
เก็บผ้าแล้วก็ทำกับข้าว
ทักถ่ายแม่บ้านนี่แม่บ้านก็กำลังเอาผ้าไปตากก็ให้เขาซักผ้า ก็จะมีแม่บ้านคอยทำ แล้วก็ นี่ก็เครื่องใช้ไฟฟ้าค่ะไม่มีอะไรก็ปกติก็ทำอาหารอะไรกันตรงนี้ อันนี้เวลามีแขกมาบ้านก็ช้อนเชิญก็ใช้อันนี้เลยได้เลย
ขยะเปิดลิ้นชักดูได้
นี่เดี๋ยวให้แม่บ้านไปทิ้งขยะเพราะว่า เดี๋ยวดูไม่สะอาด
เปิดตามลิ้นชักดิ
ในลิ้นชักก็จะมีของด้วยจานต่างๆ
จานช้อน limited
เวลาแขกมาบ้านก็เนี่ยค่ะจะ ใช้ของพวกนี้ เราก็จะเก็บไว้นะคะ เพื่อรองรับแขกแขกมาบ่อยค่ะมาปาร์ตี้บ่อย ให้แม่บ้านคอยเปิดเพราะว่าเขาเป็นคนทำความสะอาดเขาจะรู้ว่าของอยู่ตรงไหนเพราะบางครั้งแม่จะสั่งให้เขาเป็นคนหยิบให้ จะจำไม่ค่อยได้ว่าของอยู่ไหนมันเยอะ แต่บางคนก็มีเยอะกว่านี้ค่ะแต่ว่าเราก็มีแค่ประมาณเดียว
หม้ออันเนี้ยเห็นไหมที่กำแพง
อันนี้ก็ส่วนห้องครัวเขียงก็จะเป็นคิตตี้ ที่ล้างมือก็เป็นคิตตี้นะคะแก้ว กินน้ำก็คิตตี้หมดเนี่ยแม่บ้านพอมีแม่บ้านเราก็สะอาดเราก็ไม่เหนื่อยเนี่ยเขาก็จะทำสะอาดเรียบร้อย
หม้อข้าวหม้ออะไร
นี่หม้อข้าว
หม้อข้าวเกาหลี
อันนี้สั่งเข้ามาจากเกาหลีนะคะอันนี้ ก็เป็นคิตตี้นี่หน้าคิตตี้อยู่นี่นี่หน้ามันอยู่นี่ไม่เป็นไร อันนี้ก็เป็นเตาไฟฟ้าเวลาทำอาหารแต่ไม่ค่อยทำเพราะว่าให้แม่บ้านทำ กับข้าวอะไรพวกนี้ค่ะอันนี้ก็เป็นกระทะต่างๆก็จะเป็นกาเป็นอะไรพวกนี้ค่ะเวลาใช้งานแล้วก็เราก็หยิบลงมา เนี่ยก็จัดไว้เป็นหมวดหมู่อย่างนี้ถ้าวางอย่างเงี้ยมันจะไม่สวยก็เลยให้แม่บ้านเขาคอยจัดก็จะมีข้างบนด้วย ข้างบนด้วยก็จะซ่อนไว้อะค่ะเพราะว่ามันบางครั้งก็ให้มันมีคิตตี้แซมหน่อยให้ดูน่ารักน่ารักอะค่ะ ในส่วนของห้องนอนห้องนอนไหมไหนเอาห้องนอนไหมเอาห้องนอนนะ ห้องนอนนี่ก็ ลีน่าก็นอนตรงนี้แม่ก็นอนตรงนี้ นี่ส่วนของลีน่านอน ก็ตัวเล็กก็นอนได้แล้วก็แม่ก็นอนตรงนี้ นะคะไม่ค่อยได้มาที่นี่เพราะว่าส่วนใหญ่จะอยู่อีกที่หนึ่งเพราะว่าตรงนี้ นานๆมาทีนะคะ ก็จะเป็นที่เก็บสะสมมากกว่าเป็นที่เก็บสะสม ก็เป็นห้องนอนก็เนี่ยก็ เนี่ยก็จะเป็นพวกเครื่องสำอางอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีบ้างมีไม่เยอะค่ะ หวี คิตตี้ก็มีนะคะ
กำลังที่ทาง
เนี่ยประดับไว้ก็น่ารักวางเนี้ยก็ดูน่ารักนะคะนี่ก็มีวิทยุด้วยคิตตี้ นี่ตัวนี้กำลังฮิตเลย ฮังอันนี้ชื่อว่าฮัง อันนี้คุโรมิ หรือเปล่าไม่รู้น่าจะใช่เพราะว่าลูกชอบนะคะก็เลยให้เขาอยู่ตรงนี้ลูกลีน่าจะนอนตรงนี้ส่วนใหญ่แม่ก็จะนอนตรงนี้ ก็มี แม่บ้านคอยทำความสะอาดให้ก็มันก็สะอาด โอ้แม่พิมพ์ทำคนเดียวไม่ไหวหรอกเหนื่อยทำงานเยอะ
อันนี้สวนกลาง
อ่ะ อันนี้ก็นี่ถ่ายแล้วนี่ถ่ายยังอ่ะถ่ายแล้วก็จะเป็นอุปกรณ์ต่างๆนี่มีตาชั่งด้วยเวลาเราให้แม่บ้านทำ
อันนี้ก็
เบเกอรี่ก็จะใช้ตาชั่งตัวนี้
มิกกี้เมาส์
ก็จะมีส่วนของมิกกี้เมาส์ด้วยนะคะบางอย่างมิกกี้เมาส์มีสะสมบ้างนะคะ มีบ้างเหมือนกันแต่มีไม่เยอะ อันนี้โดเรมอนโดเรมอนก็ส่งมาจากญี่ปุ่น ก็มีบ้างมาทางเรือค่ะมีบ้างสะสมบ้างนะคะ น่ารัก พามาดูข้างบนข้างบนมีของไม่เยอะค่ะ มีนิดหน่อย เป็นที่รีดผ้าแม่บ้านเขารีดผ้าเขาก็จะมีโต๊ะรีดผ้าอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นลายคิตตี้เห็นไหมมาติด แล้วก็จะมีมิกกี้เมาส์นะคะเวลาไป สหรัฐอเมริกาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ซื้อติดกลับมาบ้างไปอังกฤษอะไรอย่างเงี้ยก็ซื้อติดกลับมาบ้างแบบนี้ นี่ก็เป็นที่รีดผ้าให้แม่บ้านเขาดูแล มาดูอีกห้องหนึ่งห้องสุดท้าย อันนี้จะเป็นห้องดูหนัง ห้องดูหนังอันนี้เป็นพ็อปคริสต์มาสที่เพิ่งใช้ไป นี่เวลาแม่กับลีน่านอนดูหนังก็จะดูที่นี่ นะคะ อันนี้ก็เป็นโซนห้องนั่งเล่นอันนี้มีแอร์ด้วยนะเวลามีแขกมาก็จะอยู่กันตรงนี้แหละ มีแอร์ด้วยนี่ติดแอร์ไว้ด้วยเพราะว่าบางครั้งมันอากาศมันร้อน ก็เนี่ยก็ประดับไว้มีบ้างค่ะนี่กำลังฮิตเลย ของประดับบ้าน ก็ติดไว้ดูน่ารักดีค่ะ นี่ก็จะมีด้านนี้ด้วย เวลาแขกมาก็จะนั่งตรงนี้นั่งตรงนี้นั่งตรงนี้แล้วก็วางโต๊ะตรงกลางอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แขกมาก็นั่งนี้นั่งตรงนี้วางโต๊ะตรงกลางก็กินข้าวกันอะไรกันแบบนี้นะคะ ข้างบนมีไม่เยอะส่วนใหญ่ ของส่วนใหญ่จะอยู่ข้างล่าง ตรงนี้ก็จะเป็น เก็บมีบ้างค่ะมิกกี้เมาส์นี่ก็จะเป็นคริสตัลนะคะก็ สั่งเข้ามาเหมือนกันนะคะแล้วก็โซลิลักคุมะมีบ้างค่ะแล้วก็
ญี่ปุ่นหมด
นำเข้ามาจากญี่ปุ่นหมดนะคะ
สนุปปี้ก็ญี่ปุ่น
สนุปปี้นี่ก็นำเข้ามาจากประเทศญี่ปุ่นเหมือนกันนะคะไปเที่ยวญี่ปุ่นบ่อยเพราะว่าชอบการ์ตูนอะไรอย่างเงี้ยน่ารัก นะคะเนี่ยก็วางไว้ นี่ก็เป็นพวกอาหารไทยนะคะชอบกระจิ๋มกระจิ๋มลูกชอบเอามาเล่นหยิบมาเล่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะลูกชอบก็เลยซื้อเก็บไว้ นะคะ อันนั้นก็
เอาทำไมอันนี้รูปแม่บ้านเยอะจัง ไม่เห็นมีรูปแม่เลยอ่ะ เนี่ยอันนี้ก็รูปแม่บ้าน
โป๊ะและ จริงๆไม่ใช่บ้านแม่หรอกค่ะจริงๆไม่ใช่บ้านแม่หรอกค่ะ บ้าน เจ้าของบ้านค่ะ ยาทวดของแม่เอง <laughs> โอเคเดี๋ยวเรามาเฉลยกันแล้วก็มาสัมภาษณ์กันว่าทำไมเนี่ย ยาทวดเนี่ยเป็นยาทวดของน้องลีน่านะคะนี่น้องลีน่ากำลังนั่งเล่นอยู่ เป็นยาทวดของน้องลีน่าว่าทำไมยาทวดเนี่ยถึงสะสมของเยอะมากเลย นะคะจริงๆมีไม่เยอะใช่ไหมคะ <laughs> เยอะมากเลยแล้วทำไมชอบตัวไหนเป็นพิเศษตัวไหนแพงที่สุดแล้วคิดว่าตัวเองมีเยอะกว่า Guinness Book ไหม เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์กันค่ะ เกิดจุดประกายอะไรที่ทำให้มีคิตตี้เยอะมากเอางี้ดีกว่า
ใช้อะไรก็คิตตี้ทุกหัวพอเราเห็นอะไรพอบอกเดี๋ยวพาไปสยามพอเห็นราคาไม่ได้เลยไม่สามารถที่จะแตะได้เลยแต่เพื่อนใช้เพราะเพื่อนสามารถคิดว่าวันหนึ่งฉันทำงานฉันต้องมีแค่นั้นเอง
ถ้าของในบ้านน่ะหายไปยะทวดรู้ไหม